รู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศสุดๆอุ้ยท้องฟ้าสวยมากทุกคนดูสิ
ไม่มีเสาไฟไม่มีสายไฟเอามีอยู่อะ
มีอากาศดีมากแล้วเราอยากขึ้นมาก
เฮ้ยตรงนี้สวย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง
Nuania
เย้เดี๋ยวพากระตัวนะคะทุกคนมาเที่ยวเชียงราย เราอยู่ที่
นี่
มันคืองานเทศกาลดอกไม้งามของจังหวัดเชียงรายค่ะทุกคนก็คืนนี้นะคะจะพาตัวมาที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาตัวไปตะลุย
คาเฟ
คาเฟ่่ไร่ชาต่างๆ ก็จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเออไปไร่ชาที่เชียงรายเป็นยังไงอะไรอย่างงี้คืนนี้ลุยงานวัดก่อน ไปจ้ะเราจะให้นมแพะกับหมูน่ารักมาก อันนี้คือแบบเอ้ยน่ารักมาก ทุกคนอันนี้เรียกว่าข้าวงาปิ้งหากินได้แค่ที่เชียงรายอ่ะทุกคนที่อื่นมันไม่มีเลยนะเว้ยเฮียชอบมากเดี๋ยวกินให้ดู มากินแบบตอนอากาศเย็นๆคือแบบฟินมาก ชอบมากอร่อยมาก กระตัวซื้อ ปลาหมึกจ้าปลาหมึกยำโอ้
น้ำจิ้มอร่อย
ทุกคนอยากให้ทุกคนดูของกินเยอะมากอุ้ย ของกินคือสุดทางนู่นเลยอะชอบเลยอะไรที่มีของกินเนี่ย
A few moments later.
ตอนนี้ได้กระขนมเบื้องมากินอร่อยมากแล้วก็รสด่วนเนี่ยชอบมากชอบรสด่วนมากอร่อยไหมเนี่ย
ของกินเยอะมาก คือวันนี้จะไม่ได้ดูแล้วใช่ไหมดอกไม้
เรามางานใช่ไหมดอกไม้งามแต่เราแวะอาหารแบบ
อ่ะ
จริงจังมากทุกคนเข้างานแล้ว เห็นไหมตรงนู้นอยู่ฝั่งนู้นนี่ อะไรงานวะ
อ่า
รู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศสุดๆใครได้แบบมีโอกาสได้มาแบบเชียงรายช่วงปลายปีอะไรอย่างเงี้ยต้องมางานนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกัน
Don't bring me your but I'm also so sensitive. I don't know if I love you. I don't know if I hate you. Baby, it's time to get on my way.
ทุกคนตอนนี้เนี่ยก็อยู่หอนาฬิกาจังหวัดเชียงราย
เย้ถนนโล่งมากเวลากลางคืนไม่มีคนเลย
จริงดูสิกลางคืนไม่มีคนเลยดิแล้วก็เลยสร้างคอนเทนต์ทุกคนด้วยการถ่าย story ไอ จี ค่ะทุกคนมันดูแบบ feel ต่างประเทศมากเลยอะเต้นบัลเล่ต์กันตรงเนี้ยเมื่อกี้นี่ทุกคนถนนไม่มีคนเลยคือเนี่ยอยู่แบบเชียงรายมาเป็นแบบสิบปีอะไม่เคยมีโอกาสได้เห็นแบบอะไรแบบนี้นะแต่ว่าตอนนี้เราแบบอยู่ดึกไงเป็นแบบวัยรุ่นแล้วเลยอยู่ดึกได้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเห็น เย้ เช้านี้นะคะ เราอยู่กับคุณพ่อนะคะ เราจะเป็นก้อยของคุณพ่อกันเองเราจะไปกินกาแฟกับพ่ออะไรอ่ะ เอ๊ะ นี่มาร้านกาแฟคุณอา feel เหมือนอยู่อเมริกามากเลยแบบพื้นที่มันโล่งมากแล้วแบบขับมอเตอร์ไซค์แบบ American boy อ่ะเอ้คุณพ่อ Nuania ค่ะ
นักซิ่งตื่นมาแล้ว
มาแล้วพร้อมกาแฟหนึ่งแก้วพ่อพาไปแว้นมารู้ป่ะรู้สึกแบบ feel เหมือนแบบอยู่อเมริกาเลยอะแคลิฟอร์เนียมากทุกคน love มากอันนี้เป็นแบบว่าคุณพ่อวัยเกษียณนะคะของเนียก็เลยว่างพาเนียไปขับรถเลยปกติไม่ว่างแบบนี้นะนี่เป็นไง เฟี้ยวฟ้าวมากไปเราไปไร่ชากันต่อทุกคนถึงแล้วไร่ชาฉุยฟงอุ้ยท้องฟ้าสวยมากทุกคนดูสิโอ้ยนึกว่าอยู่ต่างประเทศสวยเนาะ
สวยมากไม่มีเสาไฟไม่มีสายไฟเอามีอยู่อะ
ใช่ปะ มี ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงแล้วอากาศดีมากเห็นชาไหม ทาดา คนกระตั้วกำลังถ่าย story ไอ จี อยู่วันนี้คนกระตั้วเป็นน้องวัวเป็นเสื้อที่เนียซื้อให้แบบ Happy New Year คุณกระตั้วรับปี
ปีฉลู
ชารูซื้อวัวให้เพื่อนดาดาเนี่ยเห็นไร่ชาแล้วเนี่ยอยากลงไปแบบเก็บชารู้จักระบำเก็บชาปะมันจะมีแบบกระเช้าใส่หลังนี้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ หนึ่งสองหยิบใส่เดี๋ยวเนี่ยจะถ่ายรูปนะคะทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ารูปจะน่ารักไหมแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันเฮ้ยอากาศดีมาก ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามากินข้าวนะคะทุกคนเพราะหิวข้าวมากนี่อันนี้เป็นร้านอาหารอากาศดีมากเลยนะไม่เย็นไม่ร้อนจนเกินไปอะไรอย่างนี้
เฮ้ยตรงนี้สวย
สวยไหม ไปกินข้าวกันเดี๋ยวมาดูว่าจะกินอะไรตอนนี้เรากำลังเข้ามาสั่งข้าวนะคะทุกคนนี่
อยากเอาชาเขียวกินหิมะ
เหมือนโรงอาหารเลยอะเป็นแบบต่อแถวแล้วก็เอาข้าวหยิบไปกินข้างนอกข้างนอกก็จะมีโต๊ะเดี๋ยวสั่งกับข้าวก่อนนะคะทุกคนจะบอกว่าเสื้อวัวตัวขึ้นกล้องมากเลยดูดิมองปะ This is ปีฉลูเย่เย่ เอาใหม่นิดนึงสองสาม มอย โอ้ โอ้ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปในไร่ตัวอยากได้รูปในไร่แต่ว่าเนียเป็นคนเชียงรายที่แบบคือถ่ายรูปในไร่มาทั้งชีวิตอะมันเบื่อให้เพื่อนถ่ายแล้วกัน
นี่ต้องถ่ายไปทางนี้เออ
ได้ได้ได้จะถ่ายให้ถ่ายให้
ถ่ายยังไงก็ได้แคมเปญนี้คือห้ามติดคน
โอ้โหยากเลย
<laughs> ใช่โหบรรยากาศดีมากทุกคนดูมึงอยากทำคอนเทนต์ปะ
ไม่เลย
กิ้งลงไป
เออเพื่อนเพื่อนรู้จักปะวัวกลิ้งอะวัวกลิ้ง ถ่ายรูปเสร็จแล้วอยากจะบอกว่านี่รู้ตัวเลยว่ามาเชียงรายทริปนี้เนี่ยจะไม่ได้รูปนะคะเพราะว่ามันเบื่อบ้านตัวเองแล้วอะไม่รู้จะถ่ายรูปอะไรดีไม่มีคอนเทนต์เอาไว้เพื่อนอย่างเดียวก็พอละเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวกันหิวข้าวมากไม่หิวแล้วเหรอเราอะ
ยังไม่ค่อยหิวมันยังไม่ได้รูปอ่ะ
เอา เอายังไม่ได้อีกเหรอ
<laughs> มาดูอยู่
ถ่ายมันลอยรูปนะทุกคนอือยังไม่ได้รูปอีกเหรอได้ไม่ได้เอาอีกไหม
ไม่ได้ต้องมาทางนี้ ไหนเรามาทางนี้ดิ
จู่ๆจู่ๆทำเพื่อเพื่อนบ้างเพราะว่ากระตัวถ่ายรูปให้เนี่ยบ่อยแล้วอาหารเรามาแล้วทุกคนนี่คือข้าวซอยไก่ นี่คือผัดสปาเกตตี้ไส้อั่ว นี่เขาเรียกว่าเป็นน้ำพริกของเมืองแล้วก็ยอดผักทอด พร้อมกินนี่ได้เวลากินข้าวแล้วอันดับแรกเนี่ยต้องกินชาก่อนให้สั่งชาเขียวมะลิมาเปิดฝาก่อน
บูมเมอร์แรง
แค่แบบเป่าแล้วกลิ่นขึ้นก็คือหอมแล้วอะ รู้สึกเหมือนคนแก่ไงดื่มชา นี่ข้าวซอยไก่น่ากินมากเดี๋ยวกินโชว์เดี๋ยวกินโชว์ อร่อยมากกะทิเข้มข้นมากแล้วอยากไส้อั่วไหมนี่อาหารคนเหนือไส้อั่วเนี่ยชอบไส้อั่วมาก
เครียด แบบเนี้ย
กินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สิงห์ปาทุกคน นี่ มีบอลลูนด้วย แล้วเราอยากขึ้นมากแต่คิวเต็มแล้ว เสียดายอะขึ้นบอลลูนนะเขาบอกว่ามีแค่ช่วงแบบ high season ด้วยแต่ว่าวันนี้มันเต็มแล้ว ดูจากตรงนี้แล้วกันเนาะทาดา แง่อดเลยอะอยากขึ้นอะ เป็นความใฝ่ฝันมันหลังค่อยมาขึ้นใหม่ก็ได้
맞아 나는 콤플렉스들로 뭉쳤지. 사람들은 이런 내가 무섭대. 안 좋은 것들이 모아 뭉쳤지. 사람들은 불러 나를 몬스터. 맞아 나는 콤플렉스들로 뭉쳤지.
อ่าบัลเล่มึงเตอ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  เป็นบัลเล่หน้าร้านอาหารเลย เราจะเข้าไปซื้อไอติมกันค่ะทุกคน ร้านน่ารักมาก
อาสตรอเบอรี่เหรอครับ
<laughs> คุยกับเด็กละ ทุกคนเราจะขึ้นไปเล่น zipline ข้างบนนะคิวก็เต็มปรากฏว่าวันนี้ก็คือไม่ได้เล่นสักอย่างเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนที่ไปเดินถนน คน เดิน เชียงรายกันที่จะไปทำเล็บด้วย
เอานั่งเล่นนี่ไหม
จะนั่งเล่นเหรอตัวอยากนั่งเล่นหน่อยไหม
ได้หมด
อะไรก็ตามแต่ฟ้าสวยมากทุกคนดูดิ ฟ้าสวยมากทุกคนแล้วเราไปนั่งกินข้าวกันอย่างน้อยก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศเนาะบรรยากาศมันดีจริงมันเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะ เออนั่นไง อดเล่นนะเสียดายอยากเล่นกับกระตัว ร้องไห้สิ อ่ะเรานั่งเรานั่งกินข้าวดื่มด่ำบรรยากาศกันดีกว่า ทุกคนจะบอกว่าเรามารอเอาอาหารใช่ปะดูแถวดิ เราไปสัมผัสบรรยากาศกันถึงแม้ว่าจะรอคิวอาหารหนึ่งชั่วโมงทุกคนได้ไปไปกัน นี่บรรยากาศดีมากอันนี้กินก่อน
San Francisco Street during May. San Francisco Street.
ตอนนี้นะคะเนี่ยก็อยู่ที่ถนน คน เดิน เชียงรายแล้ว ตอนนี้คืออยู่ข้างหน้าสวนตุงเลย แล้วก็ฝั่งนี้คือถนน คน เดินเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันเพราะว่าหิวมากจุดประสงค์เนี่ยที่เนี่ยมาถนน คน เดินเพราะว่าเนี่ยอยากมาทำเล็บทุกคนเนี่ยมีแบบเจ้าประจำทำเล็บของเนี่ยอยู่ที่นี่ มาเชียงรายทีไรก็จะแบบทำเล็บที่นี่ทุกทีเลยแต่ว่าตอนนี้หาของกินก่อนนะนี่ดูดิ
ดอกไม้เยอะมาก
เชียงรายขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้อยู่แล้ว ดอกไม้เยอะไว้ก่อนแน่นไว้ก่อนนี่ โอเคหาอะไรกินกัน
시계는 오늘도 정가운데를 돌아 흐르는 것을 잡을 순 없지. 만일 가능하다 해도 흐르는 시간이 주는 교훈들을 버리는 건 아깝거든. The time is ticking, ticking all time tick tock 되는 바늘들을 떠오지 마. 나는 난 색땅 위에 검은 침들을 보며 말해 시간아 멈춰.
นี่เรากินข้าวกันอย่างนี้นะคะทุกคนซื้อกันมาหลายๆอย่างนะคะวางตรงนี้แล้วก็ นั่งกินหน้าเวทีค่ะ
เพราะว่ามาจากกรุงเทพ
นี่อันนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเองคุณพ่อเนี่ยใส่เสื้อเกาหลีอะทุกคนโอ้โหแม่
ที่นี่ไม่มีแล้ว
บ๊ายบายกล้องหน่อย
ยังไม่ต้องกลับค่ะ
เขาเรียกว่าศึกษาแล้วนำไปใช้ตาม จะบอกว่าเพลงนี้คือเพลงที่แม่เนี่ยเคยส่งเนี่ยไปเรียนตอนเด็กๆตอนอนุบาลเลยแกดูหน้าแม่ดิแม่ยิ้มใหญ่เลยแม่ยิ้มใหญ่เลย จุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บกิน ดูหน้าแม่ดิแม่ชอบแม่ชอบ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วเนี่ยอยู่ถนนคนเดินเลยทุกคนเพราะว่าอะไรมาทำเล็บน่ารักไหม เนี่ยทำเล็บอยู่กับพี่มะปางนะคะเป็นแบบว่าเจ้าจำของเนี่ยเลยที่เนี่ยแบบมาเชียงรายทีไรก็ทำทุกที่ปกติเนี่ยทำแบบ private กับที่บ้านพี่มะปางเลยวันนี้มาทำที่ถนนคนเดินเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกลับกรุงเทพแล้วก็เลยมาทำที่ถนนคนเดินนะคะแล้วก็อยู่ถึงเที่ยงคืนซึ่งทุกคนดูเมื่อกี้ทุกคนเห็นว่าแบบร้านเยอะๆตอนนี้คือไม่มีร้านแล้วเหลือกันอยู่แค่นี้นี่ค่ะให้ดูนี่อันนี้พี่มะปางนะคะเลยเนี่ยนี่เอาอีกข้างหนึ่งอยู่ชิลมากเนี่ยอยู่กับคุณแม่พี่มะปางนะคะแล้วก็ลูกค้าอีกคนนึง กลางถนนจริงไม่จริงอะดูถนนรถวิ่งผ่านอะคิดดูคุณจะหา feel แบบนี้ได้ที่ไหนที่กรุงเทพไม่มีต้องที่ร้านยอดพี่มะปางเลยนะ feel เหมือนกางเต็นท์ป่ะดูข้างหลังดิ feel แบบ feel เต็นท์มากทุกคนดูดิเดี๋ยวเดินไปให้ดูนี่
ไป
ที่ฉันอยู่ทางถนนทุกคนปังมากนี่เหลือแต่นี่ร้านนี่เป็นไงอะตอนนี้ก็ทำเล็บเสร็จแล้วแต่เหลือเล็บเท้าบอกเลยว่ามันจะยันตีสอง <laughs> ใครจะมาทำแบบนี้ได้นะคะมีแค่แบบที่เท่านั้นทำเล็บเท้าต่อก่อนนะคะนี่น่ารักไหมเดี๋ยวเอา reference ให้ดูว่าทำตามใครทำตามเน็ตไอดอลเกาหลีจ้า อยากจะบอกว่าทุกคนจ้าเราทำเล็บไปดูเลยซีรีส์ไปอันนี้มือถือพี่อ่าพี่มะปางนะคะไม่ใช่ของเนียนะเพราะว่าของเนียไม่มี Netflix ก็เลยแบบยืมของพี่มาปางนะคะดูสิ happy มากเราดูซีรีส์เกาหลีท่ามกลางอากาศหนาว feel มันถึงมากและอยากให้ดูว่ากี่องศาตอนนี้สิบสี่องศาทำเล็บกลางแบบนี้เหมือนกางเต็นท์แล้วก็มีซีรีส์เกาหลี happy มากทำเล็บเท้าต่อค่ะทุกคนทำเล็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเวลาให้ดูสิบกี่โมงตีหนึ่งครึ่งแล้วคือเนี่ยซื้อพลุมาอยากจุดเราจะจุดพลุปิดคลิปสำหรับคลิปนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้นะคะ พุดพุ